สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากห่างหายไปนานในการทำคลิป มาดูดอกไม้ อ้าวไม่ใช่นะครับ สวัสดีเป็นทางการ วันนี้เราจะมา แนะนำการ ซ่อมพัดลมนะ เนี่ยพัดลมดูดินี่เบอร์สามนะ เบอร์สามโอ้โหดูเขาหมุนดิ หมดอะไรตายอยากจริงๆเลย แรงไม่มีเลย ตัวนี้ซ่อมไปละโอเคยืนยันยืนยัน นี่หาย นี่เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดู ตอนแรกนี่ไม่ติดเลยนี่สตาร์ทเบอร์หนึ่งยังแรงกว่าเบอร์สามอีก โอ้โห เบอร์สอง เบอร์นี่ปิดก่อน เอานะ ก็ มาแนะนำ บอกกล่าวสิ่งดีๆกับเพื่อนๆชาว YouTube และ เอฟ ซี ทุกคน มาซ่อมพัดลม ในราคาประหยัด ในงบประมาณแค่สามสิบบาทนะ พัดลมถ้ามันแบบ หมุนช้าๆหรือไม่หมุนเลยเบอร์หนึ่งก็ดูเบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งนี่แทบจะไม่หมุนเลย มีวิธีซ่อมนะเพื่อนๆอาการอย่างนี้ก็คือ capacitor ของเขาเสีย ก็คือตัวสตาร์ทเขาอะแล้วก็แรงเขาไม่มีเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนไปของตัวตัวนู้น มองเห็นไหมเดี๋ยวซูมกัน อืม ตัวฮาตาริตัวเมื่อกี้มัน หนึ่งจุดห้า นี่ผมไปซื้อมาแค่สามสิบบาทเองนะ นี่เปลี่ยนไปแล้วตัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ผมแกะดูแล้วผมก็เลยไปซื้อมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไง อ้าวนะครับ ต่อไปก็คือการ เดี๋ยวต้องใส่แว่นหน่อย คือการถอด นี่ตูดเข้ามา นี่อย่างเงี้ย เนี่ยน็อต เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับอ้าวให้ดูใกล้ๆเลย อืมเปิดตูดเขา เปิดน็อตตัวนี้ตูดกับตัวบนนะตัวหมุนเนี่ย เนี่ยสองตัว นี่นะครับ ก็ไขควง แฉก หมุนออก นี่โอ้โหชำนาญการ ต้องใส่แว่นครับผมอายุ เริ่ม เยอะต้องใส่แว่น ออกแล้วโอ้โห หลุดไปเลยดีฝุ่นจะได้ออก เนี่ยนะคือตัว ที่เขาเรียก capacitor เราก็ดูนะว่า นี่ หนึ่งจุดแปด เขาใช้ขนาด หนึ่งจุดแปด นะ เดี๋ยว ตัวเนี้ยคือ มันใช้งานนานแล้วมันก็เสื่อม สมรรถภาพทางเพศ <laughs> เสื่อมสภาพพูดผิดขอโทษที ช่วงสงกรานต์นะช่วงสงกรานต์เรามาซ่อม พัดลมดีกว่า เปลี่ยนตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมถอดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยดูกัน นะผมถอดสกรูออกไปละรูเนี้ย ไม่ ถ่ายเองก็เลยไม่ได้ให้ดู ถอดแล้วก็ยกออกได้เนี่ย เนี่ยเขาเรียก capacitor ก็เดี๋ยวผมถอด เอาหัวแรงจิ้มตัวนี้ออกของตัวนี้ นะครับผมถอดออกแล้ว แล้วเขาจะมีอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะสายหดผมเรียกสายหดแล้วกัน เนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมเอาคัตเตอร์กรีดออก อืม เนี่ยสายหดผมก็ซื้อมาเหมือนกัน ไม่แพงนะเพื่อนๆเมตรละสิบบาทเองเนี่ยสายหด เดี๋ยวคัตเตอร์ตัดออก เนี่ยนะครับคัตเตอร์ก็กรีด เฮ้ยไปดูเอาปากก่อน เออกรีดออกเลย นี่นะครับพอคัตเตอร์ผมกรีดออก กรีดไอ้สายหดออกเนี่ย เนี่ยก็จะเห็น นี่ ชัดๆเลยเห็นไหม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  เพื่อนๆเห็นไหม ที่เขาเชื่อมไว้ก็เดี๋ยวเราก็เอาหัวแรงจิ้มตะกั่วเก่าออกเพื่อเปลี่ยน capacitor นะ ไหนก็ถอดแล้วก็ทำความสะอาดฝุ่นออกแปรงสีฟันเก่าที่ทิ้งแล้วก็ปัดฝุ่นออก อืมมีประโยชน์ดีจริงๆเลย ปัดฝุ่นออกไป ดูสิ นี่แล้วก็หัวแรงนะเพื่อนๆ จิ้มตะกั่วเก่าออกไป จำไม่ได้นะสายแดงสายเทาอยู่ข้างไหน ไม่งั้นเดี๋ยวไฟช็อต จิ้มเข้าไปในรูเขาอะ เดี๋ยวก็หลุดเอง ยาเชื่อมสาร อ่ะหลังจากออกแล้ว ก็แดงข้างขวาเทาข้างซ้ายนะ จำได้ไหม นี่หัวแรงเรา ยาเชื่อมสารละลายออกแรง อ่ะต่อไปเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้เพิ่งซื้อมาสามสิบบาทนะเพื่อนๆ อ่ะก่อนเปลี่ยน นี่คือสายหด เดี๋ยวผมตัดก่อน สองอัน เท่ากัน อ่า ได้ละสายหด เม็ดหนึ่งสิบบาท โอ้โหเหลือเพียบเลย ใช้กันได้เดียว ตามจริงครับ แดงขวานะนี่ตั้งแบบนี้แดงขวา เดี๋ยวก็หัวแรงจิ้มตะกัว นี่สายสายหดผมใส่เข้าไปแล้วมองเห็นไหมเนี่ยสายหด เนี่ย ผมใช้หัวแรงจิ้มตะกั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะต่อไปก็สายหด สายหดที่ตัดไว้เสียบไว้นี่ เสียบลงไปให้ดูเรียบร้อยไฟจะได้ไม่ช็อต อุ้ย หล่นไม่เป็นไร นี่ แล้วก็ไฟ หล่น เนี่ยเขาเรียกสายหดไฟหล่น แล้วเขาก็จะหด อืม เรียบร้อย เนี่ยพอเสร็จแล้วก็ยึดน็อตไว้ก่อนนะครับ จะได้ทดสอบ ว่าเขาหมุน เร็วขึ้นไหม นะครับเดี๋ยวก็เสียบปลั๊กดู อ่านะครับลองมาเทสดูเบอร์หนึ่งว่าเขาจะหมุนไหม โอ้โห ขนาดเบอร์หนึ่งนะเนี่ย แม่เจ้าฟังเสียงสิฟังเสียงฟังเสียงแรงไหม โอ้โห เบอร์ สามสิ โอ้ยแรงเหมือนใหม่เลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ก็เนี่ยนะครับเพื่อนๆสำเร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราล้างให้สะอาด แล้วก็ประกอบ แต่ยังไงก็ ถือว่าสำเร็จนะคลิปนี้ ก็แนะนำให้เพื่อนๆลองดู ถ้าพัดลมท่านเสียนะก็ลองเปลี่ยนแค่ตัว capacitor ตัวสามสิบบาทเอง ผมไปซื้อที่ร้านอะไหล่ของ พัดลมอ่ะ บอกเขา capacitor แล้วก็ถ่ายไปว่าของเราอ่ะ number อะไรเนี่ยเดี๋ยวผม กดซูมก่อนเนี่ยอย่างประมาณเนี้ยมองเห็นไหม ถ่ายไปว่าของเราประมาณ number อะไรพัดลมของเราใช้อะไร เนี่ยผมเปลี่ยนไปสองตัวเลยทีเดียว หกสิบบาทได้พัดลมใหม่เลย อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากมาย อย่าลืมซื้อสายหดมาด้วยอ่ะเม็ดละสิบบาทเอง อืมหัวแรงเราก็มีตะกั่วแล้วก็มี ยาประสานก็มี ได้พัดลมใหม่แล้วดีใจจังเลย ยังไงก็สงกรานต์นี้ก็สิ่งดีๆที่เรามาฝากกันก็ ลองไปทำดู เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับ